อย่าเดินไปไหนกระเป๋าเนี่ย เอ่อสวัสดีครับคุณวินทองหล่อสวัสดีครับเฮียหนุ่มสวัสดีครับเจี๊ยบบางสแก ไอ้เจี๊ยบบางกลางสวัสดีครับสวัสดีครับ เอ่อตอนนี้นะครับผมก็ มาอยู่ในมณฑลพิธีเอ่องานพุทธาภิเษกท้าวเวสสุวรรณนะฮะ ท้าวเวสสุวรรณของเอ่อวัดบ้านด่านนะที่จัดสร้างโดยอาจารย์ลักษณ์ศรีเกตนะครับ นะวันนี้ก็เป็นวันมหาพุทธาภิเษกนะมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคล นะครับตอนนี้พระเกจิอาจารย์นะจำนวนหลายๆองค์นะก็ได้เดินทางมา ถึงยังวัดบ้านด่านแล้วนะเดินทางมาถึงวัดยังวัดบ้านด่านแล้วนะก็รอเวลาประมาณ ขอโทษนะเสียงดังแป๊บนึง อ่ะเดี๋ยวผมไปดูบรรยากาศก่อนแล้วกันนะครับ มันดูบรรยากาศก่อน สวัสดีครับ ครับก็ ตอนนี้ก็มีคณะมังกรนะคณะมังกร นะอ่า มา ทำพิธี บูชาครูนะหลวงวัด หลวงพ่อเอียนะวันนี้จะมีงานพุทธาภิเษก งานพุทธาภิเษกที่พระอุโบสถวัดบ้านด่าน นะครับ ตอนนี้คุณคุณทิพย์คนสวยก็เดินมาแล้วครับคุณทิพย์คนสวย <laughs> นะครับ แล้วก็ งานพุทธาภิเษกวันนี้ งานพุทธาภิเษกวันนี้ถือว่าเป็นงานอันยิ่งใหญ่งานหนึ่งนะครับงานหนึ่งนะครับท่านใดยังไม่ได้จองวัตถุมงคลนะครับหรือว่าผมก็ไม่รู้ว่าที่วัดบ้านด่านเนี่ยท้าวเวสสุวรรณรุ่นเหนือดวงที่อาจารย์ลักษณ์ศรีเกตเป็นคนสร้างเนี่ย ตอนนี้ยังมีเหลืออยู่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า ตอนนี้เอ่อ พวกเอ่อมหาชนนะต่างหลั่งไหลมายังวัดบ้านด่านนะครับจำนวนจำนวนมากนะครับจำนวนมาก นะวันนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่ในรอบศตวรรษของวัดบ้านด่านอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ ขอขออนุญาตถอดแมสมันหายหายใจหายใจไม่ทัน นะวันนี้ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่งานหนึ่งนะระดับ ระดับบิ๊กนะครับระดับบิ๊กก็ได้นิมนต์เกจิอาจารย์มางานพุทธาภิเษกเนี่ยหลายองค์นะครับอ่าเช่นหลวงพ่อพิมพ์วัดพฤกษวรรณเนี่ย พ่อพิมพ์วัดพฤกษวรรณอาจารย์บัวลอยนะ ตอนนี้มาถึงแล้วนะมาถึงแล้วแล้วก็ ยังอาจารย์เตวัดมาวัดมณีชลขันธ์นะครับแล้วก็ยังมี พระเกจิอาจารย์อีกหลายๆองค์นะรวมถึงท่านสมเด็จธงชัยนะเจ้าคุณธงชัยก็ก็มาถึงแล้ว นะครับ ครับเดี๋ยวงานพุทธาภิเษกจะเริ่มตอนบ่ายโมงกว่านะครับท่านใดที่อยู่บริเวณหรือว่าใกล้เคียงวัดบ้านด่านนี่ก็ขอเชิญมาร่วมงานได้นะมาเชิญมาร่วมงานนะถือว่าเป็นงานมหามงคล ยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งนะครับท้าวเวสสุวรรณรุ่นเหนือดวงนะครับรุ่นเหนือดวงเนี่ยนะครับรับรองได้จะดังสถานไป ไปอีกไกลนะดังสถานอีกไกลเหมือนอ่าเสียงเสียงอาจดังเสียงเสียงเอ่อเชิดเชิด มังกรนะอาจจะดังไปนิดนึง นะครับ ที่น่าจะจะให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ
ด้วย มอบให้กับสิงโตเนี่ย
ครับ
อ่า
เดี๋ยวขออนุญาตใส่แมสก่อน
เราจะเอาใส่ตู้ ถวายวัดโดยเฉพาะ
โอ้โห นี่ดีใจเลย
ไม่ แม้แต่บาทแม้แต่สลึง
เป็นการร่วมบุญร่วมกุศลไปในตัว
ครับ เพราะฉะนั้นนะเพราะฉะนั้นครับงานนี้ อ่าคณะมังกร
เชิญนะครับ
น่าเห็นไหม
มังกรคณะสิบ อ่าอ่านั่นนั่นนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์สดอยู่อ๋อ
นี่เขาบอกว่าคณะท่านทำเพื่อให้ดูเป็นตัวอย่าง
ให้ดูเป็นตัวอย่างครับ
นี่
นา
เพื่อความมั่งคั่ง
ครับ ทุกบาททุกสตางค์นะครับเราไม่เก็บไว้เลยนะฮะไม่เก็บไว้เลย จะใส่ตู้ทำบุญให้กับทางวัด ทั้งหมดเลยนะครับ เอ่อดรไบไทยแลนด์นะ
นี่มันต้องแบงค์สีขาวๆอย่างนี้
นี่แบงค์สีเทา
นี่นำทีมโดยดรไบไทยแลนด์
ปานทองนิมนต์พระเครื่อง
นั่น
มีสูงสาขาอยู่หลายต่อหลาย
อ๋อได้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 
เขาบอกว่าความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยไม่ใช่ได้มากันง่ายๆถ้าเราไม่ร่วมด้วยช่วยกันสร้างเองก่อน
ที่ อันถูกต้อง กับ คณะศิษย์ลูกหลานหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน
ครับ
นะครับมังกรสิงโตคณะศิษย์ลูกหลานหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน วันนี้
สวยสดงดงามครับผมบอกได้เลย
ครับ มาเขาบอก
อลังการ
ครับครับ
มาสักการะครูบาอาจารย์โดยเฉพาะเลย
บูชาครูโดยตรง
นะ นั่น น้องแบงค์บอกเลยกระซิบบอกเลย
ทำไม
บอกว่าที่มาวันนี้
เป็นไงฮะ
เพราะอาจารย์รักศรีเกษโดยเฉพาะ
สวัสดีครับคุณอานัทสวัสดีครับ
โอ้โห
ศรีเกษโดยเฉพาะ
เนี่ยเขาบอกว่า
อาจารย์รักศรีเกษเนี่ย
ยังไงฮะ
เป็นผู้สร้างน้องแบงค์ขึ้นมา
โอ้โห
จากเด็กไม่มีอะไรตั้งแต่วันนั้น
ครับ
จนถึงปัจจุ ตอนนี้
ครับ
ครับ
มีเงินมีทองขึ้นมาได้
อ่า
บารมีบุญญาธิการของหลวงพ่อเอีย
เพราะอาจารย์ลักษณ์ศรีเกต
อาจารย์รัก นำพามา
นี่
มาให้รู้จักกับหลวงพ่อเอีย
เขาบอกว่าแบบอย่างที่ดีปูชนียบุคคล
ครับครับ
ครับ
เป็นพ่อครูแม่ครู
แต่
เขาเรียกว่าเป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ที่ดีไม่มีใครเกินอาจารย์ลักษณ์ศรีเกต
สั่งสอนให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย
นะ
เจริญรอยตามนะครับ
ครับ
แล้วก็
และความเป็นตัวตนของอาจารย์ลักษณ์ศรีเกตที่ผมบอกได้เลย
อ่า
ติดดินล้วนๆ
นะ ตอนนี้ก็
นี่ฮะ ด็อกเตอร์ไม้ไทยแลนด์ครับ
ครับคณะสิงโตนะคณะสิงโต
เอาใส่ปากมังกรไม่พอ
นะครับ คณะอะไรต่ออะไร
เป็นไง
ตอนนี้บริจาคให้กับสิงโตคู่ด้วย
โอ้โห
อ่าสิงโตคู่ของเรา
นี่ เห็นไหม
นะครับแล้วก็นา คนล่อโค้ คนล่อลูกแก้ว
อ่า
นะอ่าน้องๆที่ล่อลูกแก้ว แล้วเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับ ทางด้านแบงค์น้ำเมืองอินบอกเข้าวัดทุกบาทนะครับ
นี่
คณะสิงโตทุกๆ
ความมีน้ำ
ครับ
คนนี่ ห้ามเก็บเงินแม้แต่บาทเดียว
อ่ะตอนนั้นนะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับ
ความมีน้ำจิตน้ำใจของแบงค์และเมืองอิน เด็กหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงผมบอกได้เลย
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เขาบอกว่าเด็กๆไม่ต้องไปจับไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเงิน
โอเคเอาแค่นี้ก่อนนะครับ